หนึ่งสองสาม อุ้ย
แหมเงียบเลย
หนึ่งสองสามเอ๊ะ มาแล้วมาแล้วอ่ะโอเค
แล้วก็
ยังครับ
ก็อยากบอกมัดว่า ทำอะไรนี่ก็คิดให้เยอะด้วย แล้วก็อย่าลืมฟังเสียงของคนรอบข้างด้วยโดยเฉพาะคนที่ใกล้ตัวที่สุดนะอย่าลืมฟังเสียงเขาด้วยนะ ใช่เขาคอยเฝ้ามองตลอด รับรู้เลยบ้างก็ดีครับใช่เลิกดื้อได้แล้วสงสารบุ๊กเขา แค่นี้แหละครับ
อ่ะมุกค่ะมุกอ่ะไม่ใช่อะตอมค่ะอะตอมบอกบุ๊ก
โอเคครับ ก็อยากขอบคุณครับ ขอบคุณที่ มันเป็นเหมือนบุ๊กเป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่าสนิทมากๆในช่วงนั้นครับ เพราะว่า อ่านบทอ่านอะไรก็จะแบบว่าจะอยู่แต่กับ ตัวว่าบุ๊กอะไรเงี้ยบุ๊กทำอะไรเฮ้ยเราทำอันนี้เรากินข้าวอย่างนี้บุ๊กกินข้าวยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้ก็ได้แบบเหมือน อยู่กับบุ๊กตลอดเวลาครับในช่วงที่แบบถ่ายอยู่อะไรเงี้ยครับก็อยากขอบคุณครับที่มาเป็นอีกหนึ่งตัวละครอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายมากๆใน การทำงานครั้งนี้ครับอีกหนึ่งตัวละครครับ ครับก็ อยากให้แบบ ยังไงดี อยากให้บุ๊กอะครับ ครับรักมาให้มากๆครับ ก็ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณบุ๊กครับที่แบบว่า อย่าพี่ม่อนบอกว่าอย่าขี้งอนมัดเยอะ ครับก็ขอบคุณบุ๊กครับที่ สนิทกันครับขอบคุณครับ
น่ารักมากอ่ะทางฝั่งนู้น